ทำไมเดินไปเดินมาลูกอะไรอ่ะ
เป็นรุ่นเดิมค่ะ แต่ว่ามันเขียนไม่เหมือนกัน
รับหลุด
แต่ว่าเป็น ผ้าร่มเหมือนเดิม
ถ้าเริ่มเหลือนกแก้วนะคะ
โอ้ย
โปรส่งท้ายปี โปรยาวนานอย่างต่อเนื่อง
ก็ยังเอียงอยู่นะ
อื้อหือ อากาศ
โอเค
มาเร็ว
หนาวจังพี่ เป็นยูทูบเด็กนะเดี๋ยวพี่หนูก็ยังยูทูบไม่เป็น หนาว หนาวไงพี่หนาวไง นี่
กางเกงลูกฟูกเทพีสันติภาพมีไหมครับ
เสื้อยืด เสื้อยืดของสาวอวบสาวไซส์
บะระหึ่ม
แบบเรา
อุ๊ย
นี่ยอมรับแล้วเหรอ
ที่มันเป็นเสื้อยืดของผู้หญิงอะ สวยๆเลย โปรโมชั่น อุ้ยขายถูกที่สุดในปฐพี
1,990 บาท ขายถูกที่สุด แล้วไม่ใช่เอาเกรดแบบว่าข้างล่างๆมาโปรนะจ๊ะ อันนี้เป็นงานเกรดที่เราขายอยู่ 2,900
ใช่ โปรโมชั่นให้พี่ เนื่องด้วยสินค้าเรามีจำนวนเยอะ เราจัดโปรให้พี่ดู
ใกล้หมดแล้วนี่เธอ
ความใหม่ พี่ดูความใหม่ของสี อันนี้เป็นสีขาวครีมแล้วดู XL ยังอยู่นะคะ ป้าย XL ยังอยู่สติกเกอร์ สาวอวบ 1,990 บาท ราคานี้เป็นราคาโปรโมชั่น ป้ายยังห้อยอยู่เลย ก็เหลืออยู่
40 ลูกไหม
น่าจะถึง ก็มีกี่ร้อยลูกอะตอนนั้นนะ
หมดแล้วก็น่าไม่น่าจะได้ราคานี้แล้วพี่
ใช่พี่ แจ้งก่อนเลยว่าถ้าหมดล็อตนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้ขายราคานี้แล้ว เพราะว่าอันนี้เราคือเหมือนเป็นเหมาล็อตมาล็อตใหญ่
ใช่
ล็อตที่มันมีหลายร้อยลูก
หลายร้อยอ่ะพี่
แต่ถ้าล็อตต่อๆไปที่ของมาแค่ทีละ5ลูก10 ลูก
10 20
มันก็จะไม่ได้เป็นราคาอย่างนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น
สะอาดสะอาดพี่
ซื้อได้ซื้อเลย 1,990 เนี่ย
ถูกมากแม่
คุ้ม
โอ้
ไม่มีแล้ว
ย
ราคาเนี้ย
ลมเย็น
อืม
แม่เปิดไฟให้หน่อย ไฟข้างหน้า
ไอ้รู้ว่าฉันรู้เธอรอสีนี้อะ
เนี่ย อืม
ไม่มีใครขายแล้วพี่ราคานี้
จริงใครจะมาขายพี่ อุ้ยสวยอะ อะไรอะลูกค้าว่าอะไร โกดังหยุดส่งยังคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆพรุ่งนี้ส่งวันสุดท้ายนะคะ
สั่งไว้เลย อุ้ย เนี่ยพี่เป็นเสื้อยืดผ้ายืดผ้าแบบ ใส่สบายสบายค่ะ
เนี่ยพี่ดูดิ สวยจังเลยมัดย้อมตัวนี้
โอ้ยสวยนะ
งานถูกนะพี่ งานดีแล้วงานถูกด้วย จะบอกเลยรุ่นนี้
เสื้อยืดผ้านิ่มๆ พี่จะสั่งอะไรอะสั่งไว้เลยพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้ขนส่งรับอีกแค่1
วันสุดท้าย
วัน แล้วก็หยุดยาวแล้วพี่ เนี่ยใหม่นะ โอ้สีฟ้าน่ารัก
สวยเนาะ สีพื้นพื้นสวยมากเลยพี่สีพื้นเป็นอะไรที่ขายง่ายนะจริงๆเนี่ยแล้วดูชายดิ
เนี่ยดูดิ มีฉลุ
พี่ชายฉลุสวยมาก
พี่ลมแรงจัง สีสดผ้าใหม่
เนี่ยดูดิสวยๆเลย
เนี่ยค่ะใหม่ไหมล่ะพี่
สะอาด ซักอย่างเดียวนะพี่ แค่ว่าเอาไปเปิดกระสอบแล้วซักเลย แล้วผ้ามันจะนุ่มจะฟูจะหอมแล้วก็ไม่ยับแบบนี้นะคะ เวลาเราตากมันก็จะเรียบเนาะ มันเป็นเสื้อยืดอะพี่
ใส่ได้ตลอดขายง่ายด้วยไม่ต้องมีพิธีอะไรเยอะ
พิธีรีตองอะไรเยอะแยะพี่
แค่รู้เป็นเสื้อยืดพอ
ไม่มีความรู้ก็ขายได้อะไอ้รุ่นเนี้ยโอ้โหดูแม่เสือสาว
ลม
พี่ลมแบบลมน่าหลับมาก
ลมดี
เคยแม่หลับกลางอากาศอะพี่
วันนั้นเนี่ยที่บอกว่าอากาศแบบเนี้ย มันง่วงนะเว้ยมันพัดง่วง
แน่นอน แล้ววันนี้ไม่ได้ดริงก์ด้วย ไม่ได้ดริงก์ coffee ด้วย
เนี่ยพี่ดูดิเสื้อยืด ราคาโปรรีบซื้อก่อนหมดโปรนะพี่นะ
1,990 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า
ไม่มีใครขายแล้วนะราคาอย่างนี้
ใช่ ถูกที่สุดในปัตตภีและงานไม่ใช่ขี้เป็ดเอามาเซลนะพี่นะ
งานสวย
งานขายเลยแหละค่ะพี่ กางเกงเวทพอยต์หน่อยคนสวย
เว็บปอยสั่งได้เลยค่ะพี่เหลือ
พี่ด้าสั่งได้เลยอ้าว
2 ลูก ฮะพี่แม่เว็บปอยดูให้หน่อยเหลือกี่ลูก
เวทพอยต์เหลือ2แล้วคุณพี่ ถ้าจะรีวิวอีกทีก็คือน่าจะปีใหม่พี่ด้า ถ้าจะสั่งตอนเนี้ยก็คือสั่ง
ฮะ
อ๋อเหลือลูกเดียว
เหลือลูกเดียว <laughs> พี่ด้า
พี่ด้าเหลือลูกเดียว พรุ่งนี้ขนส่งรับวันสุดท้ายแล้วนะ พี่ด้าสั่งแล้ว
ไลออนคิง
พี่คือหนูอ่ะ คือของมันหมด
ใช่แล้วเรายัง
เว็บปอยก็คือขายดีมาก
ไม่ได้ลงของ
ไม่รู้เป็นไรตอนเนี้ย เนาะเว็บปอยเว็บปอยเว็บปอยอยู่อย่างเงี้ย
ต่อเนื่องเลย
เดี๋ยวเปิดปุ๊บลงของปั๊บ เดี๋ยวรีวิวให้เลยค่ะ
นี่ ใหม่ไหมพี่ Lion King
ส่งฟรีไหม เกมเวทพอยไม่ลูกรีวิวขายไปยัง
รีวิวขายหมดแล้ว
อ๋อ รีวิวขายแล้วพี่ด้า ลูกใหม่ไม่รวมค่าส่งจ้า
ไม่ได้
อุ้ยดูดิ
ใหม่มาก
ป้ายห้อย อย่างใหม่เลยอะ
หนูอ่ะ มีของนะ
ป้ายห้อย
แต่ จะลงของอีกทีวันที่ 2
2 เปิดร้านนะเดี๋ยวลงของให้เลย
ใช่ คือว่ารถ6ล้อที่เขา
ลงของเขาหยุด
ลงของให้หนูอ่ะใช่พี่เขาหยุดกันตั้งแต่ก่อนวันที่เท่าไหร่25เขาหยุดตั้งแต่วันที่20เท่าไหร่นะเขามาวันนั้นนะแพทวันสุดท้าย 23
อันสุดท้าย23 22ป่ะที่เราลงอะเพราะเขาจะไม่ขึ้นมาแล้ว
เออ เขาก็บอกว่าไม่มีรถวิ่งแล้วก็คือหยุดหมดแล้ว หนูก็เลยไม่ได้ลงของเลยพี่
ไม่ได้ลง
จะลงอีกทีก็คือนู่นแหละ
ปีใหม่
หลังปีใหม่
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาของอะไรอ่ะ
พี่สั่งไว้เลยเพราะว่าบางขนส่งอ่ะเปิด2บางขนส่งเปิด3บางขนส่งเปิด4นะคะ
สั่งเลย ใช่
มันจะช้าพี่ถ้ามีใครจะสั่งอะไรอ่ะพรุ่งนี้วันนี้สั่งไว้เลยคืนนี้
ใช่ แล้วพรุ่งนี้จัดส่ง
เราจะได้แบบ รีบไปจัดส่งให้นะคะต้องเผื่อเวลาให้หนูนิดนึงพี่เขาพรุ่งนี้บางขนส่งก็ปิดแล้วหนูต้องไปตะเวนหาขนส่งอีกนะ
ใช่ แล้วบางขนส่งก็คือรับของวันสุดท้ายแล้วปิดเร็วด้วยบางทีแบบรับถึงแค่แบบบ่ายสองอย่างเงี้ย
ใช่ สวย
ต้องไปก่อนบ่ายสองอย่างเงี้ยพี่
ใช่ก็เลยอยาก
เออ
ถ้าใครสั่งคืนนี้ได้อ่ะรีบสั่งเลย
โอ้โหตัวนี้น่ารักมากลายดอกสีเหลือง
สวยเนาะ
อะไรอ๋ออะไรตั้ง
เขาหยุดกันเร็ว
ไอ้นี่เลย
ตั้งนาฬิกาไว้
ตั้งนาฬิกา
ถ้าจะเอาเวสปอยต์หนูมีแค่หนึ่งลูกสุดท้ายตอนนี้
สวย
ไอ้นี่ฉันขาดไอ้ฉันไอ้ของหมดแล้วนะ
อะไรอ่ะ
รีวายล้วนรีวายแรงเลอร์
โอเค
เสื้อยืดเบอร์ 2 รวงข้าวกางเกงขาสั้นลำลองส้ม
อุ้ยตัวนี้สวย
ไอ้นี่ก็หมดแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย
ยีน ยีนแดง
หมดแล้วใช่
อุ้ยของหมดเกลี้ยงละ
หมด <laughs> ของอะไรหมดหมดหมดตอนเนี้ยไม่เหลือแล้ว
พี่ใครจะสั่งอะไรรีบสั่งเลยเนี่ย
อืมกินข้าวฝั่งนี้แล้วด้วย
หุยเสื้อยืดเป็นอะไรที่น่ารักมากๆโกดังหยุดวันไหน29เปิดอีกทีวันที่2พี่29
เนาะเป็นอะไรที่ขายง่ายเนาะ
30 31 1 4วัน
ขนส่งเคลียร์ของก่อนปีใหม่เปล่าคะ
ใช่แต่ต้อง
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายลูกค้า
พรุ่งนี้ได้วันสุดท้ายนะคะ
เขารับแค่พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้คือทันก่อนปีใหม่ทุกคนนะคะ
ต้องรีบสั่ง สั่งไว้เลยสั่งไว้ตั้งแต่ตอนนี้ลูกค้าเพราะว่า
เราจะได้รู้ว่าจะต้อ่งไปขนส่งอะไรจังหวัดอะไรบางทีเราต้องวิ่งหาขนส่งอีกนะพี่นะ
ใช บางทีมันจะ ช้าพี่
เนี่ยสวยๆเลย
ถ้าใครจะสั่งของแล้วรับสินค้าก่อนปีใหม่พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ
ท้ายสุดถ้าอย่างนั้นพี่ต้องมาเอาที่หน้าโกดังหนูแล้วแหละ
อืม
นะ
โกดังอ่ะใช
28 อ่ะ 28 วันสุดท้ายนะ
่ ยิบ
ของปีนี้นะ
ใช่ 28ยังเปิดอยู่หน้าโกดังอ่ะแต่ขนส่งอะดิไม่มี
ขนส่งไม่มีแล้ว นอกจาก Lalamove นะคะ
กรุงเทพปริมณฑลน่ะ
ยัง Lalamove ได้เออ
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
น่ารักเนาะ อุ้ยดูดิ ดูสีเขียว เขียวสวยมาก หยุดวันไหนคะ
หยุด29 30 31 1 4วันค่ะพี่เปิดวันที่2ค่ะ หนูมีแจ้งลงหน้าเพจไว้อยู่นะพี่
มันน่าจะไม่เด้งอะ
บางคนอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่า
under
เดี๋ยว ยังไงดีอะ ไม่เป็นไรก็สอบถามมาก็ได้ละกันเพราะว่าบางทีโพสอะไรไปอะพี่มันก็ไม่
ไม่มีใครเห็น
มันไม่มีมันไม่เปิดการมองเห็นให้อ่ะ
อุ้ยน่ารัก
สอบถามมาก็ได้
ไปห้อยค่ะ ยิ้มยิ้มน่ารักมาก
โกดังหยุดนะพี่แต่ขนส่งเนี่ยหยุด
พรุ่งนี้นะ วันสุดท้ายนะ
<laughs> ขนส่งรับแค่พรุ่งนี้นะ27วันสุดท้าย28เนี่ยขนส่งหยุดหมดแล้วพี่
หยุดหมดแล้ว เขาจะเคลียร์ปลายทางแล้วทีนี้
ใช่ ใช่หยุดหมดแล้วนะ ถ้าพี่จะมาบอกหนูว่าสั่งวันที่28แล้วเอาของ
ไม่ได้
ก่อนปีใหม่เนี่ยไม่มีแล้วนะ
ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วพี่เอ้ย
หนูเจอทุกปีอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก
สวยเนาะ
มีกล้อง ชิมกล้องมากเลย ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาหยุดหมดแล้วนะ
เนี่ยวันนี้ลูกค้าทยอยมาหน้าร้านเยอะนะพี่
ดูดิ พี่ น่ารักมาก เสื้อยืด หน้าร้านหนูเก็บตกให้ถึงวันที่28อีกวันหนึ่ง28เนี่ยลูกค้าสามารถมารับเองที่หน้าร้านหนูได้เลย
ใช่ค่ะ29เราไม่อยู่แล้วนะพี่เราไม่อยู่แล้วนะ
<laughs> พี่เชื่อหนูไหมว่าลูกค้าบอกว่า29ไปเอาของได้ไหม <laughs> โอ้โหพี่ ไม่มีคนนะ
ไม่มีคนอยู่แล้วนะพี่นะ
เทศกาลปีใหม่เราก็จะต้องมี การ หยุดกันนะคะ บ้างปีละครั้ง นะพี่นะ ไม่ได้หยุดบ่อยเลยนะ
อะไรอะ กระสอบเท่าใด
อันนี้เหรอคะอันนี้ 1,990 บาทค่ะ
เป็นงานเสื้อยืดสาวอวบพี่ขายได้ตลอดทั้งปีเลยรุ่นนี้
น่ารักมากนะพี่
โอ้โหสี
ฉันชอบตัวนี้ป่ะเชียว
น่ารักเนาะมินิมอลเนาะ
พี่ลงมาแล้วนิดนึงนะ เนี่ยดูงานใกล้ๆ detail มันน่ารักนะ
พี่ เอานี้ออกให้หน่อยใส่กระสอบเลยก็ได้
รับได้นะลูกนี้ว่างนะคะ 1,990 บาทได้ทุกตัวหรือจะรับลูกใหม่ก็สั่งได้เลยมี20กว่าลูก ที่ร้านมี
1,990
20กว่าลูกตอนนี้
สต็อกเหลือไม่เยอะแล้วนะพี่สต็อกที่
ใช่
ซื้อไว้นะคะเพราะว่ารีบสั่งเลย
โอ้เป็นเสื้อไป
พี่ปกติรุ่นนี้หนูขาย 2,900 ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวหนูโชว์หลักฐานเธอฉันขอโทรศัพท์หน่อยอุ๊ย
เอาโชว์ไป
ชื่ออันนี้ได้เก๋นะ
ของไอแพดหรอ
เซ็กซี่อ่ะ
เออ
ป้ายนี้เลยหนูขายอยู่ 2,900 หนูขายมาหลายปีแล้ว
ไม่ได้ร้านแล้ว
จริงๆพี่อันนี้หนูพูดเรื่องจริ่งพูดด้วยความสัตย์จริงว่าป้ายนี้ขาย
ใช
2,900 ซึ่งรอบนี้เราซื้อในวอลลุ่มที่เยอะนะคะหลายร้อยกระสอบเราถึงได้ราคานี้นะคะพี่
จำได้ร้านเลเขามาซื้อเสื้อ
นี่
เสื้ออะไรจำได้
ฝาก
แค่เนี้ย
พัดฉันฝากหยิบป้ายฉันหน่อย
เนี่ย
นี่พี่หนูขออนุญาตสักครู่ ป้ายซิมบ้านะเสื้อยืดสาวอวบป้ายซิมบ้า 2,900 บาทเห็นไหมคะ ขายอยู่ 2,900 เนี่ยขายมา กี่ปีแล้วเธอ3 ปีได้ไหม
2-3 ปีแล้วพี่
โฆษณาเยอะมาก <laughs> เธอโฆษณาเข้าเยอะเนาะ ลองช่วยดู เนี่ยพี่ ไปย้อนดูได้เลยเนี่ยป้ายซิมบ้านะคะขายอยู่ 2,900 นะ โปรจริงๆ
โปรให้ ลดไปประมาณลูกเกือบพันอะ ลดไปเกือบ 1,000 บาทนะคะลูกหนึ่งไม่ซื้อตอนนี้พี่จะซื้อตอนไหนเอาจริง
นี่อะเนี่ยอะดูแค่เนี้ย2 ปีที่แล้วเห็นไหมคะเสื้อยืดสาวอวบป้ายซิมบ้า2 ปีที่แล้ว ก็คือ
ปีที่แล้วยังขาย 2,900 อยู่เลย
ใช่ก็ 2,900
เพิ่งจะมาโปรปีนี้แหละพี่
คือขายมาหลายปีแล้วอะ
น่ารักดูดิ
นี่ไงเธอ พี่อย่าหาว่างั้นว่างี้นี่3 ปีที่แล้วเสื้อยืดสาวอวบป้ายซิมบ้า3 ปีที่แล้วคือขายแปลว่าขายมา3 ปีแล้วพี่ ไม่ได้ว่าเพิ่งขายนะคือขายอยู่ตลอด
อย่าลืมเอาไปซักนะพี่นะ ผ้ามันจะได้หอมนุ่มนะคะเนื้อผ้าเขาจะได้แบบนุ่มๆ
ที่เอาเมื่อวานวันนั้นเอาเสื้อยืดมา
โอ้โห จำได้แล้วใครวะ
วันนี้เอาอะไรคะสวัสดีค่ะ
พี่ที่เป็นดารา
ได้ได้ได้ดูก่อนนะ
ฉันนึกว่าที่แฟนเป็นดารา เฮ้ยกระซิบอะไรไม่ไมค์ดัง ใส่ไมค์ SMR SMR เหรออะไรนะ AMR อะไรวะ
ASMR อะไร
ASMR
พี่จะไปแข่งมันนะ
1,990 บาท
ไอ้มึงจะไปแข่งมันนะ
พี่ 1,990 โปรโมชั่นรีบซื้อก่อนหมดโปร
อุ้ยสวยนะพระ ใครบอกพี่กระสอบมันเหม็นไหมอ่ะพี่อย่าไปถามมันนั้นเลยเอาไปซัก จะได้หอมๆพี่นะ นะ
ใครอะ
น่ารัก
แพทนี่ว่า
มุกสีผิวนะ เราเนี่ยนะ
แพทเธอบูลลี่เหรอ
ไม่สีผิวเธอเป็นคนสี
เอาอะไรพี่เขาอะไร
เดี๋ยวพี่แพทไปขาย
พี่แพทจัดการพี่แพท
พี่แพทไปขายของหน่อยค่ะ โอ้
รับรีวิวใช่ไหมนะอ่านสิสายตาฉันก็สั้น ไปทำเลสิกอีกรอบหนึ่งอะพี่
พี่เชื่อป่ะว่า สายตาไม่ดีเลยอ่ะ ต้องดูในไหนอ้าวรับรีวิวพี่เขาเป็นคนลาวแน่เลยใช่ไหมพี่อยู่ที่ลาวใช่ไหม
พี่อยู่ลาวใช่ไหมคะหรือว่าเป็นคนลาวแต่อยู่ไทยหนูจะได้ประเมิน
ส่งลาวใช่ไหม ดูดิ
ไอ้นี่ถูก
ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่
ประเมินขนส่งให้ถูก
อยู่ คุณพี่ทักเข้ามาในข้อความแล้วส่งที่อยู่มาให้หนูดูหน่อยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวหนูจะดูที่อยู่ให้นะ
ส่งทั่วนะคะของเราส่งพม่าลาว กัมพูชา
ไปหมดแล้วรีวิวไปหมดแล้วเธอ
ลูกชายแม่
ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่
ดูสีดิพี่
โอ้ยสีสวยจัง
สีแบบสดจัดเลย
พี่ๆที่ดูอยู่ถ้าสนใจสั่งได้นะคะ
โปรขนาดนี้พี่
ใช่พี่
<laughs> ไม่อยากให้พลาดนะคะ
คือที่หนูให้พี่ดูเมื่อกี้เป็นช่อง YouTube ของโกดังเราเองนะคะ พูดได้ไหม พูดได้
ไม่ได้ไม่มีใครพูดเลยนะมั้ง
เธอหันมาอย่างนี้ แต่ก็ตกใจว่าพูดไม่ได้พูดได้
พูดได้เหรอ
ได้ มันไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ในไอ้นี่ เปิดก็คือว่า ลงคลิปไว้อะตั้งแต่3 ปีที่แล้วเห็นไหมที่หนูเลื่อนให้ดูอะ3 ปีที่แล้ว ขายก็ขาย 2,900 2 ปีที่แล้วก็ 2,900 1 ปีที่แล้วก็ 2,900 ปีนี้อ่ะพี่โปรให้เนี่ย 1,990 เนี่ย
น่าจะไม่ได้จริงๆเหลือ 6 คนแล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอ ไม่ใช่ พูดได้ด้วยเหรอเกี่ยวด้วยเหรอ พี่ลองคิดดูดิ ขายถ้าขายไม่ดีอ่ะ ไม่ขายมาถึงทุกวันนี้นะ ขายด้วยลูกค้าซื้อซ้ำซื้อตลอดนะคะ
จัดการสิพี่แม่ ถามที่รถถังเอาอะไร
บ้า
ฮะ
จะบ้าจริง พูดอะไรก็ไม่ได้ ยอทอ <laughs> เอาย่อแล้วกันวะ
เรื่องจริง
เบื่อ
ยอถอ
คุณชาย
ยอถอ
ไม่ย่อแล้วกู
ปลายหอยค่ะ
เอาย่อเอาพูดย่อเอาแล้วทีหลัง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อะไรนะคอมเมนต์อะไรวะ
อ่านดูดิ
ตาไม่ดีแล้วพี่
แก่แล้วแก่แล้วตาไม่ค่อยดี
ตกกี่ตัว พูดถึงจำนวนตัวก็ลืมไป
28 26 28 มั้ง
พี่เชื่อไหม ได้เยอะ
200กว่าอ่ะพี่26 28 นู่นน่ะ
อ่ะสมมติ 207
อ่า
270ป่ะรอบที่แล้ว
ตีตรงกลางไว้270ไปดูผีเสื้อห้องเราไหม
1,990ตกตัวละประมาณ 7-8 บาท 7-8 บาท
โทรศัพท์แม่เลย เออฮัลโหล
พี่ลองคิดดูว่า พี่เอาไปราคาเนี้ย
ดูดิสีสดๆเลย
ขายได้ไหมล่ะ
ใช่ไหมเลย
เสื้อยืดเนี่ย
หยิบไม้พี่เลย
ขายได้ไหมเสื้อยืดผู้หญิงไซส์ใหญ่ไซส์สาวอวบ
อืม
ถ้าพี่เอาไป
ค่ะ
แล้วขายได้เอาไปเลย
อ้าว อ่ะ
ขายดีขายได้ขายแบบ ต้นทุนถูกๆขายไม่ต้องแพง
อืมขายถูก
เอาไปขายแบบ ถูกๆเอานะคะ พี่ลองคิดดู 1,990 เนี่ยมันคุ้มไหม
จ้าโทรมาไหมคะพี่
เนี่ย
อืมสวย
ของอะไร
จ้ะ จ้าว่าไงคะพี่ อ๋อรับรีวิวจ้ะพี่
พี่คนนี้ใช่ไหม
เออ ไหนขอดูโทรศัพท์หน่อย ส่งเลขบัญชีให้พี่พี่อยู่ที่ไหนคะ พี่เขาเพจ อ๋ออยู่สระบุรีเคยสั่งแล้ว
อ๋อ มาเห็นพี่เขาพี่นึกว่าอยู่ฝั่งโน้นเราจะได้
หนูนึก
ดูขนส่งให้
ใช่ใช่หนูนึกว่าพี่อยู่ฝั่งโน้นไง
หุยน่ารักจังเลยตัวเนี้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ทักข้อความหาหนูหน่อยเดี๋ยวหนูไอ้นี่ให้เดี๋ยวหนูดูให้ เอา
1,990 บาท
ทักข้อความ
พี่
โอเคจ้ะ อ๋อพี่บัวขาว
เขาพิมพ์ภาษานี้มาฉันก็นึกว่าเป็น ลูกค้าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราเยอะด้วย นะคะมีสต็อกพร้อมส่งไม่ต้องรอถ้าพี่สั่งหนูวันนี้พรุ่งนี้หนูส่งให้พี่ได้ขายก่อนพี่ได้ของขายก่อนปีใหม่นะ
อยุธยาทันเปล่าวะนั่นน่ะ
ทันสิ ลงโปโลหมดเลย ลูกหนึ่ง45 กิโล270 ตัวบวกลบเลยน้ำหนักกระสอบ45 โลนี่ป้ายห้อย
โอน 1,990 บาทค่าขนส่งจากปลายทางค่ะ
พี่คิดดูเลยว่า ลงทุนแค่เนี้ย แล้วได้เสื้อไปจำนวนเนี้ย ดีไหม ได้ไหมขายได้ไหม เหมาะไหม ลงทุนน้อยพี่ไม่ได้เสี่ยงอะไรเลยนะคะ 1,990 บาท ใครอยากเอา
ได้ค่ะคุณพี่ได้โปรดไปขนส่งได้
เนี่ย ถ้าใครเล็งไว้แล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยสั่ง
ได้เลยพี่ได้
ก็ได้ ก็ได้แต่ถ้าใครฉันใจร้อนเลือดฉันร้อนแรงฉันอยากขาย แล้ววันนี้พรุ่งนี้ <laughs> สั่งเลย
ขนส่งให้ลูกค้าหน่อยนะคะพอดีเขากลัวของ ไม่ทันปีใหม่
จ้า
ป้ายที่เราเอามาแบ่งตรงนี้มันเป็นป้ายอะไร
ตรงนี้ได้ละ
กระทิง
กระทิง ได้
ดูดิน่ารักจัง oversize ไงแพท ถ้าพี่เขากลัวเล็กเอา oversize ได้นะ
จะโอเวอร์ไปไหมเธอ
<laughs> ก็ XL ขึ้นน่ะ
XL ขึ้นโอ้โหใหญ่ไป เราดูก่อนเผื่อชอบแบบใหญ่เรา เพราะมันก็คือป้ายกระทิงที่เอามาแบ่ง ใช่
โอ้โหลายจงลายจุดพี่เอ้ย
ป้ายแดงไงลองให้พี่เขาดูป้ายแดงยังไซส์ได้ไหม
เขาก็ดูป้ายแดงมาเมื่อกี้
ไซส์เผื่อไซส์ป้ายแดง ลูกค้าหน้าร้านพี่
ลูกค้าสามารถมารับของหน้าร้านได้นะคะพี่ๆ อุ้ยสวยอ่ะสีดำแต่คือดำสวยนะจ๊ะ
ลมแรงนะพี่อันนี้คือลมแบบธรรมชาติไม่สามารถหยุดต้านทานได้
สามารถปิดได้
<laughs> ไม่ได้พัดลมนะพี่ไม่ได้เปิดพัดลมเลย อุ้ยน้องน่ารักจังเลย น่ารักเนาะสีเหลือง
เหมือนน้องบ้องเลยพี่ดูดิมันมีแบบทุกสไตล์ในหนึ่งกระสอบเลยอ่ะ คือคุ้มมากนะ1,990 บาทพี่ได้เสื้อไป200กว่าตัว เปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยเพิ่มมูลค่าให้เขาหน่อยนะเอาไปซักนะพี่นะผ้ามันจะได้แบบ
เขียว
ไม่แข็งอ่ะพี่เห็นปะเวลาเราซักใส่น้ำยาแบบผ้านุ่มมันจะหอมๆแล้วผ้ามันฟูนะ
เขียวแดง
อุ้ยสีครีมสวยเนาะ มินิมอลมากเนี่ยพี่คือเสื้อยืดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เราขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ
ขายง่ายอ่ะพี่ขายง่ายไม่
ไม่มีความรู้หรืออะไรก็ขายได้พี่เพราะมันแบบมันเป็นงานที่ขายง่ายจริงๆ
ใช่ มีติดโปรคอโปโลมา3-4ตัวมั้งเจอลูกเนี้ย
อาจจะมีติดบ้างอยู่แล้วนะคะพี่มันอยู่ในหมวดเนี้ยแหละเสื้อผู้หญิงเนี่ย
ใช่
ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ ให้ลูกค้าแคป
ไลออนคิงไปแล้วกัน อ่ะ
อ่ะพี่ใครสนใจแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะพี่ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่เห็น 1,990 คุณพี่ใครสนใจทักได้เลยค่ะ